หรับพี่ๆที่ฉายแสงนะคะ วันนี้ถามน้องนุ่มๆว่าพี่จะต้องดูแลตัวเองไงเตรียมตัวยังไงให้รอดนะคะ อันแรกเลยเราต้องรู้ก่อนผลข้างเคียงมีอะไรนะ ฉายแสงเนี่ยผลข้างเคียงคล้ายๆคีโมเลยค่ะอ่อนเพลียเบื่ออาหารนะคะ แล้วก็เม็ดเลือดขาวต่ำภูมิคุ้มกันต่ำได้นะคะ ดังนั้นอันแรกเราต้องดูเรื่องอาหารค่ะ อาหารต้องครบ5หมู่นะคะ แล้วก็กิน high protein คือโปรตีนสูงเพื่อให้ค่าแลบผ่านเนาะ อันที่ 2 ดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตรนะคะ แล้วก็มันจะช่วยระบายความร้อนด้วยจากผิวหนังที่มันแบบโอ้โหทนความร้อนมาก แถมยังอักเสบด้วยนะคะ อันที่ 3 เลยค่ะพี่ๆค่ะต้องดูแลเรื่องผิวเนาะตรงนี้คือเป็นจุดหลักใหญ่สำคัญเลยนะ ผิวเนี่ยพี่ๆห้ามทำเส้นลบ แต่ถ้าลบไปแล้วต้องแจ้งอาจารย์หมอหรือว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวโดนดุนะ แล้วก็เวลาอาบน้ำสามารถปล่อยให้น้ำไหลผ่านได้ แต่ห้ามฟอกสบู่นะคะ ห้ามเขาเรียกว่าอะไรอะห้ามถูครีมนะคะ แล้วก็ห้ามทาแป้งนะ ดังนั้นพี่ๆต้องดูแลอย่างยิ่งแบบยิ่งยวดนะคะ แต่ถ้ามันแบบมีอุบิเหตุเนาะเส้นลบก็ต้องรีบแจ้งห้ามตีเส้นเองไม่อย่างนั้นการรักษาจะเพี้ยนได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องนุ่มบอกเลยว่ามันทำให้อ่อนเพลียเนาะพี่ๆต้องนอนหลับให้ครบ 6-8 ชั่วโมงด้วยนะคะ ใครกำลังฉายแสงอยู่บ้างกด1เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย